สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็ไม่มีอะไร บอกทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแค่เป็นเสื้อที่ มันคือเสื้อบอลแหละแต่ว่าผมก็ทำอะไรมันพิเศษกว่านั้นเพราะว่ามันมี สกรีนเป็นสัจจังด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรครับใส่มาเฉยๆแค่แบบ อยากบอกว่าเราชอบสัจจังนะครับแต่เนื้อหา ภายในจริงๆเนี่ยวันนี้ก็จะมาพูดตามปกคลิปนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงาน Two SHOT ที่ผ่านมานะครับก็ ต้องบอกแหละว่า งาน Two SHOT ใน รอบนี้เนี่ย มันห่างจากครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณ เกือบ2ปีนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยจัดกัน ก็ช่วงซิงเกิลวาโลตะใช่ไหมครับที่มันถูกเลื่อนมาเรื่อยๆจากโควิดนะครับแต่ว่า รอบนี้ก็ไปตาม loop ของมันนะครับ ก็อาจจะ late นิดนึงก็คือ มันไม่ใช่3ซิงเกิล1อัลบั้มมันเป็น5ซิงเกิล1อัลบั้มนะครับมันก็จะ late หน่อยแล้วก็ในเรื่องของราคาอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับว่ามันเพิ่มขึ้นมาก็ทำให้มีปัจจัยที่ ยอดซื้อน้อยลง ก็ตามที่เราเข้าใจกันนะครับแต่ต้องบอกว่า ถ้าใครที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานนี้ได้มีโอกาส ซื้อ บัตร Two SHOT ไปถ่ายรูปกับน้องๆเนี่ย น่าจะมีความสุขดีกับทุกคนนะครับคือ ไอ้เรื่องนี้เนี่ย คนภายนอกดูเข้ามาก็อาจจะงงแหละว่า ทำไมเราต้องเสียตังค์ซื้อบัตร ไปถ่ายรูปกับน้องทำไมโอตะถึงต้องเสียเงินไปซื้ออัลบั้มซื้อบัตรถ่ายรูปกับน้องทำไมเจอน้องข้างนอกขอถ่ายรูปคู่เลยไม่ได้เหรอหรือยังไงใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ คนภายนอกเขามองเข้ามานะครับซึ่ง มันก็มีส่วนในการอธิบาย2ส่วนนะครับอยู่ที่ว่าเชื่อฝั่งไหน ส่วนหนึ่งก็เรื่องของการตลาดนั่นแหละนะครับเป็นวิธีหาเงินของ Official อย่างหนึ่งซึ่ง อันนี้ Official ไม่ได้คิดเองนะครับมันมาจาก ต้นฉบับจากญี่ปุ่น AKB48 มันมานะครับแล้วเราเป็นแฟรนไชส์เขาแล้วก็ต้องใช้กฎเดียวกับเขานะครับหรือว่า ในส่วนที่มีคนอธิบายมาผมเคยอ่านมานานแล้วก็คือว่า จะได้ไม่เป็นเวลารบกวนเวลาส่วนตัวของน้อง ที่น้องพักผ่อนแล้วแบบ อยู่ นะที่ใดที่หนึ่งที่เป็นเวลาส่วนตัวของน้องแล้วเราเดินผ่านน้องแล้วขอเข้าไปถ่ายรูปเลยบางทีน้องอาจจะไม่พร้อมจะไม่ได้แต่งหน้าอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นการป้องกัน เขาเรียกว่าให้เวลาส่วนตัวน้องได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ แล้วแต่คนนะครับจะเลือกเชื่อฝั่งไหน ก็แล้วแต่ตามใจเลยส่วนผมไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเพราะผมรู้สึกว่า ผมมีความสุขกับการ ซื้อบัตร เข้าไปถ่ายรูปกับน้องๆเพราะว่า ไอ้ process ของการซื้อบัตรเข้าไปถ่ายรูปกับน้องๆมันมีคุณค่ามากๆมันมาตั้งแต่แบบประกาศแล้วว่าจะมีงานเราก็เฮกันตัว member เองก็เฮกันใช่ไหมครับว่าเอ้ยจะได้เจอกันแล้วนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่า member จะเลือกชุดอะไรในถ่ายแล้วเราก็ต้องจิ้มเลือกจิ้มเลือกใครเงินเยอะหน่อยก็ซัดแปะทุกรอบใครเงินน้อยหน่อยก็ต้องเลือกเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ผมว่าไอ้กระบวนการตรงนั้นมันก็มีความสุขดีนะแล้วก็ไอ้กระบวนการที่มีความสุขมากที่สุดก็คือกระบวนการเวลาที่เข้าไปอยู่ ในเลนจับมือในแถวจับมือกับน้องนะครับที่ ไม่ใช่จับมือสิพูดผิดในแถว two shot กับน้องนะครับที่ อ่ะเราอยู่ข้างนอกมองเข้าไปข้างใน ก่อนที่จะมองไปข้างในเนี่ยนะ ก็สแกนก่อนแล้วก็ลุ้นไอ้ จิ้มไอ้แอปโชคดีว่า ถ้าได้ออกมาเป็นหน้ายิ้มเราก็จะได้การ์ดซึ่ง การ์ดแล้วก็น้องไปเซ็นสดๆเลยซึ่งผมไม่ได้สักคนนะครับก็เสียใจจังนะครับมันมีจังหวะหนึ่งที่แบบ หน้าเราก็ได้เว้ยหลังเราก็ได้เลนข้างๆซ้ายขวาก็ได้ไอเราอยู่ตรงกลางคนเดียวไม่ได้มันก็มีแต่แบบ อ่ะถ้าแลกกันก็คือ ผมก็ มีโอกาสได้แบบไปเปิดบุกับน้องๆหลายๆคนนะครับตรงนั้นมันก็ฟินดีได้เข้าไปเป็นคนแรกได้ถ่ายรูปกับน้องเป็นคนแรกในชุดนั้นๆมันก็มีความสุขดีนะครับ ตอนเข้าไปก็ต้องบอกว่าน้องก็ลุ้นแหละว่าเปิดม่านมาจะเป็นใครจะเป็นพี่ที่เรารู้จักไหมเป็นแฟนคลับที่เรารู้จักไหมนะครับก็จะเป็นกระบวนการตรงนั้นที่เราก็ลุ้นว่าเปิดมาน้องจะใส่ชุดยังไงอะไรยังไงทรงผมแบบไหน น้องก็ลุ้นว่าเปิดมาจะเป็นพี่คนไหน เพื่อนคนไหนมีคนไหนเป็นแฟนคลับคนไหนใช่ไหมครับตรงนั้นมันก็ลุ้น หนึ่งกระบวนการและ แล้วกระบวนการของการคุยเลือกท่ากันเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ สนุกสนานดีนะครับถ้า ใครไม่ได้เตรียม ท่าไปอย่างเงี้ยน้องก็จะช่วยคิดให้อย่างผมเนี่ย กับน้องหลายๆคนผมก็นึกไม่ออกว่ายังไงดีคือ บางทีเราก็ทำกันบ้านมาแล้วนะว่าเอ้ยทำท่านี้ดีกว่าแต่แบบพอเข้าไปแบบ โอ้น้องสวยมากๆเลยอะแล้วเราก็ละลายแล้วเราก็ทำตัวไม่ถูกอย่างเงี้ยนะครับอย่าง น้องปิ๊งอ่ะน้องปิ๊งต้องบอกเลยว่า โอ้โห สุดจริงนะครับคือ น้องมาในชุดคอสเพลย์เราไม่ได้เห็นบ่อยๆช่วงนี้น้องต่อผมอยากแต่คอสเพลย์น้องใส่วิกชมพูเห็นตั้งแต่แบบ ตอนน้องมาขายของแล้วเราก็แบบอุ้ยสุดจริงพอเข้าไปเห็นน้องใกล้ๆอีกรอบเราก็ ทำตัวไม่ถูกใช่ไหมครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างมาก็แบบน้องก็ช่วยคิดให้ หรือว่าอ่ะน้องหลายๆคนเรายังเก็บทรงอยู่แล้วก็พอนึกออกจริงๆก็ตื่นเต้นอยู่ เราก็พอนึกออกว่าอ่ะมันจะมีพวก ท่าไม้ตายของน้องอยู่ใช่ไหมครับอย่างน้องซัดจังเนี่ยจะมีท่าเนี้ยท่ามาตรฐานนะครับก็ create กันไป ผมเคย ครั้งแรกที่ถ่ายกับน้องอ่ะผมแบบใช้ต่อหัวใจกันตอนนั้นเป็น two shot แบบนั่ง นะครับแล้วก็จะมีครั้งล่าสุดที่ถ่ายมาก็จะเป็นแบบทำท่าหัวใจกันเองเพราะมันมีฉากกั้นมันเชื่อมกันไม่ได้นะครับแล้วก็อันเนี้ย ก็กลับไป จุดขึ้นสู่สูงสุดขึ้นสู่สามัญนะครับก็ไปต่อหัวใจกัน อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ประมาณนี้มั้งก็แบบ มีความสุขนะครับหรืออย่างน้องนิวอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นท่าจบของน้องอะนะครับเวลาน้องจบไลฟ์ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จำได้อยู่ แต่แบบ <laughs> เสียดาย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  แบบน้องนิวเนี่ยอยากละถ่ายกับน้องหลายๆชุดมากน้องสวยทุกชุดอะใส่ชุดอะไรก็สวยยิ่งชุด Wednesday นะโห ผมอยากถ่ายกับน้องมากๆเลยชุด Wednesday ทำไมเราไม่เลือกก็ไม่รู้นะครับแบบ โอ้นิวทำเปียสองข้างคือแบบ สุดยอดน่ารักมากก็ไปยืนดูตาละห้อย <laughs> ตรงน้องออกมาขายน้ำที่คาเฟ่ มามันชไดส์นะครับหรือโยเกิร์ตท่าไม้ตายน้องจุลินทรีย์ทำง่ายๆนะครับน้องก็ ถ่ายเสร็จน้องก็สไตล์โกโก้ของน้องก็บอกเอ๊ะมันเหมือนท่าลำท่าจีบเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ หลายๆคนนะครับก็จะมี moment ที่แบบเราตื่นเต้นนะครับ อย่างขมิ้นเนี่ยรอบช่วงนี้สวยเลยสวยแบบสวยโคตรนะครับแล้วน้องก็มีไอ้แท่งไฟ หัวใจ มีของน้องเอง2อันน้องก็ยื่นให้ผม ก็เอามาเล่นกันชูกันหันหลังชูกันแล้วก็ พอเสร็จเราก็เขินไงเก็บกล้องเสร็จเราก็แบบ <laughs> ถือไม้จะกลับออกมาแล้วน้องก็ทวงไม้คืนเลยมันก็น่ารักดี นะครับ อันนี้อาจจะพูดไม่ครบทุกคนนะแต่พูดเท่าที่ผมนึกได้เดี๋ยวรายละเอียดไปว่าอีกทีในไลฟ์นะครับหรืออย่าง พาขวัญก็เรียนจบรับปริญญาใส่ชุดครุย เราก็จะเล่นท่าเยอะไม่ได้เนาะเราก็ต้องให้เกียรติชุดครุยของสถาบันด้วยก็เลยแบบ ท่าง่ายๆสลางเฮโยกันไปก็เป็นท่าที่มาตรฐานซึ่งผมไม่เคยทำกับน้องคนไหนเลยมั้งท่าสลางเฮโยเนี่ยก็แบบได้ทำครั้งแรกกับพาขวัญนะครับก็ ยินดีกับน้องด้วยนะครับ แล้วก็จะมี น้องอีกหลายๆคนที่ผมเข้าไปถ่ายด้วยแล้วก็ได้รับโมเมนต์ดีๆมาสตางค์อย่างนี้สตางค์ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้จริงๆนะครับที่ โอ้โห ชุดฤดูใหม่ ผมไปรอบแรกฤดูใหม่นะครับ ก็ ว้าวว้าว น่ารักมาก ชุดฤดูใหม่ก็โอ้น้องใส่ใน15ตอนนี้น้อง20จะ20แล้วก็โตขึ้นนะครับ ชุดอาจจะเตอหน่อยแต่น้องหุ่นดีอยู่แล้วใส่ได้เยี่ยมเลยนะครับ ดีแล้วก็ท่าตอนแรกจะทำท่า ตีเข่าฤดูใหม่ท่าไม้ตาย แต่ว่า คนข้างหน้าผมทำไปแล้ว ก็เลยแบบถามน้องเอาท่าอะไรดี ท่าชี้เนาะก็น่ารักดีนะครับตอนแรก blooming season <laughs> อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ จะมี moment อย่างน้องยาหยีก็ เท่ๆมาเลยชาวร็อกอย่างน้องเนาะแต่น้องแบบหมายเลข18มาก สไตล์น้องนะครับ แล้วก็มีน้องใครอีก น้องปริมะนะครับ ปริมะก็สวยๆ อย่างน้องก็คิดไม่ออกก็ท่าโอเนไกวาเลนตินกันไปนะครับทางรูป ก็ โหมีความสุขมากๆนะครับ ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบ ทำให้ผมมีความสุขมากๆจริงๆกับ Two Shot ครั้งนี้นะครับ ก็ยังฟินหัวใจเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ มันก็จะมีช่วงประกาศเนาะ ก็จะเห็นอยู่ว่าวันเสาร์หลักๆก็มีโอริ ประกาศจบการศึกษานะครับ เดี๋ยวค่อย ไปว่ากันถึง เดี๋ยวค่อยทำคลิปละเอียดละเอียดกันอีกทีนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ของวันอาทิตย์ที่ มีหลายเรื่องหน่อย เยอะเรื่องเยอะนะครับวันอาทิตย์เนี่ย จะมีประกาศสำคัญสำคัญเยอะเลย นะครับก็มีให้ปริมะมาพูด อำลาทุกคนนะครับ งานสุดท้ายของน้องแล้วนะครับ ก็ ใจหายนะครับ แล้วก็จะมีประกาศ เซมบัสึนะครับ ซึ่ง เพลงอะไรบ้าง เพลงหลักเพลงรองเพลงอะไรบ้างก็น่าจะทราบกันดีเนาะเพลงหลักคิโบโจกิ Refrain นะครับ ก็เป็นเพลงที่ ค่อนข้างเดาได้อยู่นะครับ เพราะว่าCG มันอยู่ใน Circle Jam และ CGM Olive Gloss ไปแล้วก็ BNK ก็เอาคิโบโจกิ Refrain มา ผมก็อยากดูนะว่า MV มันจะแบบวิ่งวิ่งเหมือนนั่นไหมนะครับ ก็ รอดูกันแล้วก็เป็นระบบ แบบ 2 วงรวมกันเหมือนไซโยนาราคลอเพราะมันจะเป็นซิงเกิล GE ใช่ไหมครับซิงเกิลลงคะแนน นะครับ แล้วก็ ดีใจแหละที่โยเกิร์ตติดนะครับ ดีใจมากๆนะครับ แต่ก็ ดีใจด้วยคณิ้งเป็น center ด้วยเป็นหนึ่งใน center ด้วยก็ดีใจนะครับ ก็ ดีใจ น้องที่ผมชอบโอชิฟอนต์ จีจี้อย่างเงี้ยติดผมดีใจนะ ดีใจมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่ผมคาใจนิดนึงก็คือน้องซัจจังไม่ติดอีกแล้วนะครับ ทั้งที่แบบน้องก็ต่อสัญญาแล้วนี่มัน3ซิงเกิลติดหลังจะต่อสัญญาด้วย ถ้าไม่รวมก่อนหน้านั้น แต่ซิงเกิล7ก็ ไม่ติดมาเรื่อยๆ ซึ่ง หาเหตุผลไม่ได้จริงๆนะครับก็คาใจอยู่ นะครับผมว่า ถ้า คุณ มีเขาเรียกว่าคามิของคุณโอชิของคุณไม่ติดอยู่เรื่อยๆที่น้องสมควรติดเนี้ยผมว่าคุณคงเข้าใจความรู้สึกผมนะครับ แล้วก็อ่ะเพลงรอง Give Me Five เพลงนี้ก็เป็นแบบ เพลงแนวเล่นดนตรีกันนะเนาะก็แบบอ่ะติดกันมามากมายอ่ะน้องซัดจังอยู่เพลงรองโอเคดีใจนะครับแล้วก็มิโอริเซนเตอร์เหมือนเป็นเพลงจบการศึกษาของน้องด้วยเนาะ แล้วก็ จะมี หลายๆคนที่ผมดีใจอ่ะอย่างแก๊ง Friday เนี่ยกอดกันมาติดกันมาหมดเลยพาขวัญขมิ้นแพนด้านะครับเอ็นดูมากๆนะครับชอบแล้วก็ หลายๆคนน่ะแบบ ไม่ได้ติดมานานแล้วเนี่ยแล้วก็อีกเพลงนึงเพลงที่3 Must Be Now เนี่ยอ่ะมีนิกกี้มี ยาหยีมี อะไรหลายๆคนน่ะซึ่ง ก็นั่งเพลินๆดีนะครับก็ลุ้นๆกันไปก็ มีสมหวังผิดหวังว่ากันไปนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปว่ามีโอกาสค่อยไปว่ากันในรายละเอียดอีกทีเนาะก็ อันนี้มาสรุปให้ฟังกันก่อนว่า ในงาน Two Shot ครั้งนี้มันมีอะไรบ้าง นะครับส่วนเรื่องวิเคราะห์อะไรเดี๋ยวให้ว่ากันนะครับ ถ้าไม่ได้ทำคลิปแยกออกมาก็ไปพูด ในไลฟ์ประจำสัปดาห์วันอังคารเหมือนเดิม สองทุ่ม ครึ่ง นะครับแล้วก็จะมี วันพุธที่ผมไปร่วมแจมกับ หลายๆบ้านนะครับ host หลักก็คือบ้านสตางค์ไทยแลนด์แฟนคลับก็ไปดูได้ในเขาเรียกว่า X ใช่ไหมตอนนี้ไม่ได้เรียก Twitter ใช่ไหมครับก็ไปชมกันได้ประมาณ 2 ทุ่มนะครับก็โปรโมทไว้ก่อนแล้วก็รอติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ